遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ上空すべて越えてあの日描いた。
คนวันนี้กับช่อง Harry Channel ครับ วันนี้ผมไม่ได้ลงคลิปมาสองวันแล้วต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งกิจกรรมใหม่ Top Up รับหน้ากากยักษ์ก็คือหน้ากากเลยนะครับ สวยมากนะครับ เท่เป็นคล้ายๆกับลำเกวียนนะครับ ต่อไปกิจกรรมมาเฟียบอยหกแปดทีการันตีไอเทม ลูกเจ้าพ่อมาเฟียนะครับ อย่าลืมไปสุ่มมาได้นะครับ เป็นตู้สุ่มแบบที แล้วก็รถสูงสุด Wonder Street Land นะครับ เป็นชุดที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ดวงตาในที่ต้องเป็นจองคิวในละในซีซั่นสูงตอนนี้กลับมาขายเลยนะครับ แค่หนึ่งพันเพชรเท่านั้นนะครับ แล้วกิจกรรมใหม่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเท่านั้นวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ